ก็สวัสดีครับกับผมแวมไพร์ทีวีวันนี้ก็จะไปเล่นเกม <laughs> หนอนแดงนะ เรียกอีกชื่อว่าเกมVisitor Return นะ The Visitor Return ช่วงนี้ผมก็โรงเรียนเปิดเทอมก็ไม่ค่อยได้เล่นวันนี้โรงเรียนหยุดก็มาเล่นกันหน่อย <laughs> ถ้าเกิดใครอยากให้เล่นเกมอะไรก็เม้นได้นะเดี๋ยวลองเล่นดู ก็เล่นเลย คลิกตัวเพ ส่วนเกมแบบนี้ก็ไปหาได้นะตามเว็บต่างๆ เว็บต่าง โอ้โห เว็บต่างๆนะ อุ้ยตก ตุบ คลิกเหรอคลิก คลิก หนอนหนอนหนอน หนอนหนอนหนอน อ๋อเนี่ยมันให้คลิกกันนะ อ๋อ มันให้คลิกได้อ่ะ กินแม่งเลย กินแม่งอ้าว เละไปแล้วครับ อ๋อใช้ค้อน ต่อไอ้นี่ นี่ปะ บาก เกาออก อ๋อตรงนี้ล้ม เฮ้ย อ๋อนี่ไง มีไฟ เขี่ยปุ๊บ หนีหนี หนีทำไมน้อง เรียบร้อย ว้า ออกจากร่างมา โดนกินไปแล้ว อ้าว ก็เคยเห็นเขาเล่นกันนะ ใช้ ไม้ปะ วาง อ๋อ ใช้นี่ไง วาง เฮ้ยไม่ใช่ละไม่ใช่ละ เฮ้ยไม่รู้เรื่องอ่ะ <laughs> อ้าวไอ้นี่ตัวใหญ่เกิน นี่นี่ปะ วางไว้ จุดเลยจ้า ตุ้ม มาละมาละ จุดได้เลยจุดได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ๋อ โอ้ย ล่อแมงมุม กิน หนอนสุดโหดเลยเนี่ย มัม <laughs> อ่ะ งอก โอ้โห ใหญ่ตูดใหญ่ขึ้นเลย เอ๊ะ <laughs> เหมือนแมงมุมอะ งาบเรียบร้อยเดินเข้าไป อ้าหางขาด ว้า นี่อะไร ตัวนี้ที่แบบที่ตดเอาไอ้พ่นปล่อยพิษอะ สีเขียวเขียว นี่ก็กินไปละ นะ ตูด โอ้ฉลาดนะเปิดทำไม ลาวาลาวา อ๋อนี่ กินแม่งเลย ไล่เลย หมา การหมามันเกินเลย เห่าเลยนะไอหมาน้อย นี่เลย โอ้โหสไปเดอร์แมนแบบรูปแบบใหม่ เอ้ยรถอย่างนี้เหมือนรถในการ์ตูนเบนเทนตอนเด็กๆเลยนะ ก็ไม่เหมือนมากอะ <laughs> ก็มันน่ะ โอ้โหแม่งปากหมาอุ้ย <laughs> ปากหมา อ่ะ จระเข้ มัมอ่ะ ขาดครึ่ง จานก็ได้ นี่เมา เอ้ยแม่งมีพลังจิตนะ จิตพิฆาต <laughs> อ๋อ เสร็จพี่แล้วน้อง อ๋อเอ้า ไม่ดูอีกโอ้โห ลิ้นห้อย <laughs> โอ้โห เอ้า นี่ไง ไป ดูซะเอ้า หัวแตก ชอบหนอน ไปทางอื่น อ่ะโง่โง่ ไปแล้ว ปืนยาว อ่ะยิงใครไม่ยิง บินได้ นี่ป่ะตก เอ๊ะ อ้าว อ๋อเนี่ยต้องทำภารกิจ อ้วก คอเขิด อาจจะไม่ออกแหละตาย นี่ก่อนได้ไหม อ๋อโดนยิงก่อนละ เฮ้ย อุ้ยอีกสองท่าอีกสองท่า นอน อ้วกอุ้ยท่าเดิมนี่ว่า ท่าเดิมนี่ว่า ไงก่อนดิ นี้ก่อนแล้วกัน อ้วกทำไมอ้วกง่ายจัง อ้าวก็ท่าเดิม อันนี้จกหัวใจ อีกท่าเดียว แบบไหนวะ ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว อ้าว ผมจำได้ผมเคยเล่นอยู่นะเกมนี้ นี่ก่อน นี่ต่อไป โอ้ เรียบร้อย ชนะหมดแล้ว ภารกิจนี้ Restart the game Replay now อะไร เริ่มใหม่ สำหรับวันนี้แวมไพร์ทีวี ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ